หนุนนะคะ วันนี้ดารารับเชิญของเราคือบอยสิริชัยและผู้ใหญ่บ้านบิ๊กนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ค่ะหน้าเวทีกับประมาณนี้เด้อค่ะเว้าไทยเว้าลาวผสมกันเนี่ยจวดอย่างเดียว จ้ะ แม่ติ๋มใส่แว่นตาดำอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ อันนี้บรรยากาศหน้างานของเรานะคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มค่ะ ฝนตกก็มีที่อยู่นะคะลานมูลมัง10 ไร่ นั่งได้ค่ะ กางร่มมาด้วยนะคะ เอาร่มมาด้วย แต่คิดว่าจะไม่ตกค่ะ ลูกสาวลาพอดีไปปักตะไคร้ยุจ้า อ๋อแปลว่ามีคนไลค์ตีไม่มีคนไลค์โอเค งั้นแม่ไลฟ์ให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะ เดี๋ยวกลางคืน เดี๋ยวพี่ปอนก็จะมาไลฟ์อีกทีนึงนะคะ ตอนนี้แม่ติ๋มให้ดูบรรยากาศ แฟนคลับมาอยู่ตามสุ่มต่างๆค่ะตอนเนี้ย มันแดดมันฮอนอยู่ตอนนี้จักโมงบุละบ่าย 2บ่าย 3ค่ะ อันนี้บรรยากาศหน้างานนะคะ เวทีของเราปีนี้นะคะ เครื่องเสียงปีนี้สุดยอดเลยนะคะ เป็นเจ้าเดิมแต่เปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะ เครื่องเสียงปีนี้ต่ำใจค่ะค่ะดนตรี สุดยอดเลยนะคะบ่สมบ่สมปีเนี่ยบ่สม แต่วันแรกอาจจะถ้าการเต้นไม่สมบูรณ์ก็ขออภัยด้วยนะคะ ซ้อมมา2 เดือนกว่า2 เดือนไหมถึง2 เดือนไหม2 เดือนกับ10 วัน นี่เด้อค่ะบรรยากาศเดี๋ยวแม่ติ๋มพายางเบื้องบรรยากาศในงานบัดเนี่ย อันนี้หนาเวทีของเฮา มีรถแห่ ของ เอกซาวค่ะ ศิลปินก็จะยังไม่ลงมากันนะคะ อยู่ข้างบนอยู่ มีแต่กลางเต็นท์ข้างหลัง เดี๋ยวไปดูข้างหลังก่อน นะคะ ใครยังไม่ซื้อบัตรซื้อบัตรได้นะคะ129 บาทค่ะ129 บาท ส่งสลิปไปที่ RB Online Live นะคะ แล้วก็จะส่งลิงก์ให้ค่ะ เกือบ3 ทุ่มถึงจะไลฟ์สดนะคะ กลุ่มปิดนะคะ ส่วนบัตรหน้างาน140 บาทค่ะ อันนี้ข้างหลังเวทีนะคะ ให้ดูบรรยากาศข้างหลังเวที เด็กๆยังอยู่หอพักอยู่นะคะ ข้างบน สวัสดีครับสวัสดีครับ โค้กค่ะโค้ก <laughs> ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ในข้างหลังนี่ค่ะเนี่ย กำลัง ขนของลงมาที่ละไฟที่ละไฟพรุ่งนี้เก็บของเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูก ป้าคือเด็กมาจัดเองแต่ลูกนี่น่ะ เดี๋ยว อันนี้ ในโดมข้างหลังนะคะสวัสดีค่ะรอในกลุ่มเปิด กลุ่มปิดแล้วขอบคุณมากนะคะ ถ้าดึงเข้ากลุ่มช้าก็ขออภัยนะคะตอนนี้ดึงเรื่อยๆนะคะ ข้างหลังค่ะข้างหลัง อันนั้นตรงหน้าค่ะหน้าไม่ได้เฮ็ดค่ะ นี่เป็นหญ้าขึ้นแท่นข้างหลัง อนาคต อาจจะถมสำหรับที่จอดรถ ดีไหมคะ ไม่ต้องเดินไกลแต่หางบก่อนค่ะรางวัลที่หนึ่งงวดนี้แหละจะซื้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะแม่ติ๋มยางสิวินจักน้อยแล้วก็ถือกล้องสิวินจักน้อย ให้ชมบรรยากาศ บ่าย 5 โมงก็จะเริ่ม5 โมงเย็นก็จะเริ่มขายบัตรค่ะ พอคนรออยู่ข้างนอกก็หลายค่ะสาธุอย่าฝนตกทอตกยามมื้อเช้าก็ได้แต่ว่ายามคืนจะตกทอ ปีนี้ เดี๋ยวบรรยากาศนะคะร้านค้า เบียร์ลีโอ นั้นรถมิกค่ะ เน็ตแม่ติ๋มหมุนติ้วติ้วอยู่ค่ะโอเค ขอให้ปลอดฝนขอบคุณมากค่ะ บรรยากาศ เป็นได้ค่ะหนาเวทีงามบ่ค่ะ แหวกแนว <laughs> แหวกจากทุกๆปีค่ะ เปลี่ยนสไตล์บ้าง ปีนี้ทางเราระเบียบวาทะศิลป์ทำถนนค่ะเทศถนนนู้นมาจากปากทางคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จ้า ลีโอป่ายไงเนาะป้า อันนี้ดาราไหมเนี่ยอันนี้ดาราไหมเนี่ยสวัสดีค่ะนุชวิลาวันค่ะ
มาพอดีมาปูสาดค่ะยานว่ามีหมองนางแม่
เตียปูได้มุมไปได้มุมไป
ย่างเลยค่ะ
ได้มุมนี่ดิ
สวัสดีค่ะโอ้ย มีหอดแนวกินเขา
เพื่อเราได้แฟนเก่าเอิ้น ได้หยังกินน้อค่ะ
แม่ย่านเสียที่นั่งบ่แม่มันนั่ง
บาดแกงหน่อไม้
ค่ะ
แต่แซ่บแต่เทิงสมอยู่นั่นกับแกงหน่อไม้คือกันแม่อยู่นั่น เอาเลยค่ะเชิญแซ่บค่ะ
มีหอดสมหมู
คือมานั่งต่างแดดแท้คือว่ากินในโฮมกันก่อน อย่างที่นั่งเสีย
โอ้ขอบคุณค่ะแม่เราให้สมหมูแบบนี้
เสียโอ้มาจากหนองบัวลำพูโอ้ค่ะโอ้ยเป็นย่าน
เป็นไงแม่นุชพี่น้องตัวจริงงาม
บ่ย่านแดดเป็นนั่งถ่าเลยค่ะนั่งกินข้าว
แม่นค่ะพอดีมื้อนี้บ่ได้ขึ้นโชว์ค่ะเพราะว่า หนูก็อยากเบิ่งโชว์เต็มๆก็เลยว่า มาเบิ่ง
แฟนคลับเพิ่นมาจากหนองบัวลำพูค่ะเพิ่นห่อเขามากินพร้อม จ้าอยู่บุญกับพี่กับแกงหน่อไม้ยังใกล้นั่นกันนี่
เดี๋ยวสิไปหาหม่องนั่งกันได้แม่
โอเคค่ะลูกโอเคค่ะค่ะ นุชวิลาวันกับบัญชีมาเป็นท่านผู้ชมค่ะแม่นี่ อันนี้ลีโอนะคะทางนี้ห้องน้ำ10 ห้องทางนู้น4 ห้องทางนู้นอีก5 ห้อง มีห้องน้ำเยอะนะคะ ฝนตกเขาก็ม่วนจวดได้ค่ะ บัตร140 บาทค่ะ ค่ะ140ค่ะ120ปีนี้140เพราะได้เด็กน้อยค่าแป้งเขา <laughs> นะ อันนี้ การบินเจ็ตนะคะสนับสนุนนะคะวีเจ็ตนะคะ สบู่อิงออน แป้งสีจันทร์ M150 เนสกาแฟ ค่ะผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
อันสิยับัเข้าไปอีกว่าค่ะเนี่ยนี่ไว้ตรงนี้เลยเตี๋ย
บ อันนี้ mock up เฉยๆครับ
โอ้เหรอ
mock up เฉยๆครับ ใช่ ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอาตอนเราทำกิจกรรม standee จะไปอยู่ตรง
จะขยับเข้าไปอยู่ใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่ครับใช่ มีแจกตั๋วด้วยนะครับวันนี้
ค่ะ เดี๋ยวนะคะแม่ติ๋มอันนี้ก่อนเดินก่อนอันนี้สปอนเซอร์หลักสีจันนะคะ ครีมหน้าฟูค่ะ สบู่อิงออนค่ะ